เราก็จะมาเริ่มเลยนะครับเหรียญ5บาท ครุฑ9เหลี่ยมเนี่ยแบบที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยนะครับผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่ะคงจะมีกันเยอะแน่นอนนะครับแล้วก็ จะมีบางคนนะครับที่แบบว่าสงสัยว่าเหรียญของเราเป็นของแท้หรือของปลอมหรือเปล่านะครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับมันมีของปลอมเยอะนะครับมีของปลอมเยอะนะซึ่งแม้ว่านะครับจำนวนการผลิตของเหรียญรุ่นนี้จะสูงก็ตามนะครับจะอยู่ที่ 30,016,000 เหรียญนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับแต่ก็มีของปลอมนะครับที่ส่งรูปมาให้ผมดูเนี่ยมีของปลอมก็ ประมาณ 50% เลยนะครับถือว่าเยอะนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยบางคนที่มีเหรียญอยู่ที่บ้านเนี่ยก็คือเป็นเหรียญของปลอมที่ปู่ย่าตายายเนี่ยเอาไป แลกเมื่อสมัยก่อนเนี่ยไปแลกกับการคลังเนี่ยเมื่อสมัยก่อนแล้วเขาไม่รับแลกนะครับถ้ามันเป็นของปลอมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตกอยู่ตามบ้านคนทั่วไปเนี่ยพอลูกหลานมาเจอเนี่ยก็คิดว่าเหรียญพวกนี้มันเป็นเหรียญแท้แน่นอนนะครับเพราะว่า ปู่ย่าตายายเก็บไว้นะครับแต่บางเหรียญเนี่ยมันเป็นของปลอมนะบางทีมันเป็นของปลอมเนี่ยผมก็ต้องบอกเป็นของปลอมนะครับจะได้ไม่เข้าใจผิดกันนะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีดูก่อนให้แล้วกันนะครับว่าเหรียญแบบนี้ดูกันวิธีดูง่ายๆของเหรียญนี้นะครับขั้นตอนแรกๆเนี่ยผมเคยทำคลิปมาหลายรอบแล้วแต่อันเนี้ย ผมจะมาอัปเดตให้ใหม่นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามช่องผมใหม่ๆนะเพราะว่ามีคนไม่เข้าใจเยอะมากนะครับว่าของจริงของปลอมดูยังไงนะครับ ดูตรงนี้นะครับดูตรงปลายหางนี่นะครับดูตรงปลายหางเลยนะครับหางครุฑจะตรงอย่างนี้นะครับถ้าเป็นของแท้นะครับ เนี่ยแล้วก็ตรง ข้างๆนะครับตรงลำคออะไรเงี้ยก็จะมี กระหนกนะครับหรืออินทนูเนี่ยนะครับผมจำไม่ได้แล้วว่าเรียกว่าอะไรนะครับก็จะแหลมๆขึ้นมานะครับ ปีกแหลมคมนะครับอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่เอาไว้ดูกันก็ตรงสระอีนะครับ เนี่ยสระอีตรงมอม้านะครับ อย่างเงี้ย นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าชิดกับมอม้าเนี่ยก็จะเป็นของแท้นะครับแต่ตรงจุดเนี้ย มันก็ดูยากนิดนึงนะครับเอาเทคนิคของผมไปดูเนี่ยก็คือตรงจุดปลายหางตรงนี้นะครับปลายหางตรงเส้นตรงกลางเลยนะครับเนี่ยที่มันชี้ตรงเนี่ยถ้ามันงอนะครับถ้าปลายหางมันงอปุ๊บเนี่ยอันนั้นของปลอมแน่นอนนะครับอันนั้นของปลอมแน่นอนแต่ถ้าปลายหางตรงๆอย่างเงี้ยนะครับโอกาสที่จะเป็นของแท้สูงนะครับ ดูแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับจุดง่ายๆเลยสำหรับมือใหม่เลยนะครับอันนี้คือแบบง่ายๆเลยนะครับจริงๆมันมีหลายขั้นตอนที่เอาไว้ดูนะสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมเคยทำคลิปบอกไว้แล้วแต่นี้ผมมาบอกคร่าวๆให้แล้วกันนะสำหรับ คนไหนที่ยังไม่รู้นะครับคนไหนที่ยังไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูเหรียญนี้อีกเหรียญนึงนะครับเหรียญนี้มันเป็นเหรียญ ที่มันชัดเจนมากกว่านะครับเห็นไหมนี่นะ สระอีนะครับจะชิดมอมานะครับจะไม่ห่างกันมากนะถ้าของปลอมจะห่างกว่านี้นะครับ แล้วก็มาดูตรงจุดนี้นะครับตรงหางนะครับนี่ นะครับตรงหางเนี่ยนะครับจะมีเส้นแหลมเส้นผ่าตรงกลางหางเส้นตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นตรงๆเห็นไหมครับ จะมีเส้นตรงๆและปลายหางก็จะตรงนะครับไม่งอไม่คดไม่งอนะครับอันนี้คือหลักวิธีการดูง่ายๆนะครับสำหรับเหรียญบางเหรียญเนี่ยอย่างเหรียญที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยมันเป็นเหรียญที่ดูง่ายนะครับมันเป็นเหรียญที่ดูง่ายนะสภาพแบบนี้มันดูง่ายนะครับว่าของแท้ของปลอมนะเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้มันจะมีหลายสภาพมากนะครับ เพราะว่ายังไงอะหลายสภาพนะครับ บางสภาพเนี่ยมันก็ดูยากนะครับ ว่าของแท้หรือของปลอมบางคนก็ไม่ซื้อกันเลยนะครับ ส่วนราคานะครับ ราคาของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ราคาทั่วไปนะครับที่รับซื้อกันนะ ถ้าเป็นเหรียญสวยสภาพแบบนี้นะครับ ก็หลัก100ขึ้นนะครับ ถ้าเป็นสภาพแบบนี้นะ แต่ถ้าเป็นสภาพแบบนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณหลัก10นะครับ หลัก10นะไม่ได้สูงนะครับ เราลอง search ดูได้นะครับ ลอง search ดูได้นะครับ ใน Google เหมือนที่ผมเคยบอก ถ้าเราสงสัยเรื่องเหรียญอะไรอย่างเงี้ย เราลอง search ดูได้นะครับ เขาก็จะมีราคาบอกให้อยู่นะครับ หรือไม่เราก็ลองเข้าไปตามกลุ่มต่างๆ ที่เขาขายเหรียญกันนะครับ ลองเอาไปลงสอบถามราคาได้นะครับ เพราะว่าราคาพวกนี้นะครับ บางเหรียญเนี่ยมันผ่านการใช้งานเยอะๆเนี่ยเขาอาจจะไม่รับซื้อเลยด้วยซ้ำนะครับ หรือว่าจะอยู่ที่หลัก10นะครับ ไม่ได้แพงนะ แต่ถ้าเหรียญที่มันสวยสภาพ UNC อะไรอย่างเงี้ย อย่างเหรียญเนี้ย อย่างเหรียญขวามืออย่างเงี้ย ก็เป็นหลักร้อยขึ้นนะครับร้อยขึ้นนะครับ เราลองเทียบสภาพดูนะครับ ว่ามันแตกต่างกันนะครับ บางเหรียญเนี่ยนะครับ เหรียญนี้ยังถือว่าสภาพพอใช้ได้นะครับ บางเหรียญที่มีเนี่ยที่เขาส่งมาให้ผมดูเนี่ย บางเหรียญมันสภาพมันไม่ได้เลยก็มีนะครับ บางทีผมก็ไม่รับซื้อนะ ผมพูดตรงๆเลยนะครับ และบางคนเนี่ย มีเหรียญพวกนี้บางทีมีกันแค่เหรียญเดียวนะครับ บางคนเนี่ยเวลาผมประกาศรับซื้อเหรียญอะไรไปเนี่ย บางคนมีเหรียญเดียวนะครับ2เหรียญบ้าง บางทีมันก็ไม่คุ้มค่าส่งนะ นอกจากว่า เพื่อนๆมีเหรียญอื่นๆด้วยนะครับ ที่ผมรับซื้อเนี่ยมาร่วมแจมนะครับ มาผสมกันแล้วก็ส่งมาขายกันได้นะครับ อันนั้นก็รวมมาขายกันได้นะครับ บางคนมีเหรียญเดียวผมเข้าใจนะครับ แต่ถ้าเหรียญเดียวจริงๆเนี่ย ถ้าใครแบบว่า อยากจะขายเนี่ยบางทีผมอาจจะไม่รับซื้อนะครับ เพราะว่ามันไม่คุ้มค่าส่งอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครมีเหรียญนะครับ หรือมีพระเครื่องนะ อยากจะส่งรูปมาสอบถามหรือพูดคุยนะครับ หรือมาประเมินราคาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ส่งมาได้นะครับ ตามรูปที่ผมขึ้นไว้เลยนะครับ เป็น LINE ID นะครับ เป็น QR code นะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เล่น LINE นะครับ ก็ส่งมาได้ทางเพจ Facebook นะครับ รับซื้อเหรียญพระเครื่อง byaonchannel นะครับ ก็พิมพ์มาได้แล้วก็กดติดตามกดถูกใจแล้วก็ส่งรูปมาทาง inbox ได้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะตอบให้เหมือนกันนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับสาระความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ